สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทางด้านทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สด ลงผ่านช่อง YouTube โดยได้มีการพูดถึงมีการตั้งคำถาม และไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ถ้าหากเรามีการรับฟัง ก็พอจะรู้ ว่าทนายสมเกียรตินั้น ได้มีการพูดถึงใคร นั่นก็หมายถึงว่า คือคุณอัจฉริยะ ซึ่งทนายสมเกียรติได้มีการถามว่า ในสายตาคุณมีใครถูกบ้าง พวกคุณนั้นไม่เคยชนะทางฝั่งทนายของนายชัยพล นั้นแม้แต่ยกเดียว ผมไม่มีเวลาที่จะมีการมาไร้สาระ สงครามน้ำลายกับพวกคุณ คุณอยากฟ้องอะไรก็ฟ้องไปเลย แต่ถ้าหากผมฟ้องกลับ คุณอย่ามาร้อง และขอให้เชื่อว่าอีกไม่นาน อีกไม่ช้า กรรมจะตามทัน ใครทำอะไรไว้จะได้รับกรรมที่ได้ทำไว้ กรรมมันจะลงโทษแบบเด็ดขาด แบบสะสม เวลามันลงโทษมันจะสะสม ที่มันได้ทำไว้ ซึ่งทนายสมเกียรติก็ได้มีการพูดต่างๆนานามากมาย ซึ่งจากประเด็นนี้นั้น ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ แย้งกับท่านทนายสมเกียรติ ในประเด็นที่ทนายสมเกียรติได้มีการพูดถึง คุณอัจฉริยะ ในเรื่องที่เป็นผู้กล่าวโทษ โดยโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ขอมาแย้งท่านทนายสมเกียรติ ลุงอาจเป็นผู้กล่าวโทษ ซึ่งเข้าข่ายความผิด ผู้ใดช่วยผู้อื่น ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด หรือเป็นผู้ต้องหาว่ามีการกระทำความผิด อันมิใช่ความผิดลหุโทษ เพื่อไม่ให้ต้องโทษ โดยให้มีการพำนัก แก่ผู้นั้น โดยมีการซ่อนเร้น หรือโดยช่วยผู้นั้น ด้วยประการใด เพื่อไม่ให้ถูกการจับกุม ซึ่งเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ลุงอาจมีการกล่าวโทษ ด้วยความสุจริต เพราะฉะนั้น จะมาขู่แจ้งความกลับได้อย่างไร คดีความผิดอาญาต่อแผ่นดิน หมายความว่า คดีความผิดที่กระทบต่อสังคมส่วนรวม ถือว่ารัฐเป็นผู้เสียหาย ดังนั้น ผู้ที่ได้รับผลเสียหายจากความผิดอาญาดังกล่าว ไม่อาจที่จะเข้าไปดำเนินคดีเองได้ หรือแม้จะไม่ติดใจเอาความ คดีก็ยังไม่ยุติ ต้องมีการดำเนินคดีฟ้องร้อง ผู้กระทำผิดจนถึงที่สุด ผลต่อการดำเนินคดีความผิดต่อแผ่นดิน มีผลต่อการดำเนินคดี ดังนี้ 1. การยอมความ หากเป็นความผิดต่อแผ่นดิน จะไม่สามารถยอมความได้ หรือไม่สามารถยุติคดีได้ ด้วยการที่สองฝ่ายมาเจรจาผ่อนปลนต่อกัน ไม่ว่าผู้เสียหายจะว่าอย่างไร ก็ต้องมีการสอบสวน เพื่อส่งให้อัยการมีการฟ้องคดี หรือหากผู้เสียหายจะมีการฟ้องคดีเอง ก็สามารถที่จะมีการดำเนินการได้อย่างเต็มที่ และล่าสุดนั้นทนายสมเกียรติก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก นายสมเกียรติโรจนวรกมล ซึ่งได้มีการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเราก็พอจะเดากันได้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ก็คือคุณเพน โดยทนายสมเกียรติได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง นับจากวันนั้นจนวันนี้ ยังคงไม่รู้ตัวว่าตนเองได้มีการทำผิด ด่าลุงด่าทนาย หาว่าแค่เรื่องพระตั้งผิดที่ มันจะอะไรนักหนา นี่ก็ปล่อยเวลาให้มันคิดนะว่า เมื่อไหร่สมองของมันจะเลิกโง่ เลิกหยาบคาย เขาแจ้งความดำเนินคดีหล่อน ข้อหาหมิ่นประมาท พรบคอม คือเอาความเท็จมาใส่ความคนอื่นให้เสียหาย ไม่ใช่เรื่องพระอยู่ในเขตป่าไม้ป่า หล่อนโกหกว่า พระนั้นลุงให้ยูทูบเบอร์เป็นคนซื้อมา เป็นหลานผู้มีศีลสูง ซึ่งคุณไม่มีศีล วัดยืนยันความจริงมาแล้ว ชาวโลกได้รับรู้ พระพุทธรูปผิดลิขสิทธิ์กรมศิลป์มาตรวจ ปรากฏว่าถูกทุกอย่าง เงือบไปอีกจนณบัดนี้ ก็ยังมีการบ่นว่า คนอื่นว่าทำร้ายตนเอง ว่าคนอื่นเลว คนอื่นโง่ ประโยคฉันเด็ดมาก เอาอยู่ ที่พูดมาทั้งหมด เข้าตัวเองหมดเลย สำนึกเถอะ สำนึก ก่อนสาย ปลอทนายที่จะมาช่วยเขายังถอยหนี เพราะเขารู้อะไรเป็นอะไรหมดแล้ว คุยกันแล้ว เติมความรู้นี้เข้าสมองด้วย อย่าหน้าตาดีอย่างเดียว สมองเท่าถั่ว เวลาด่าคนอื่น อย่าคิดว่า คนที่ฟังเขาไม่หักหลัง เอามาเล่าให้คนอื่นฟังสิ โง่ซะจริงๆ เด็กคนนี้ ฮิฮิ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ทางด้าน FC ของนายชัยพล ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า คนบาปก็แบบนี้แหละค่ะ เขาคิดอะไรดีๆไม่เป็น คนใจบอดค่ะพี่ทนาย ด้วยความพยายามของคนที่ออกมาโจมตีชัยพล ผมจะบอกให้ ถ้าอยากให้ชัยพลติดคุก คนพวกนี้ต้องไปควานหาหลักฐาน ที่พิสูจน์ว่าซินโคตอนสามารถที่จะมีการพิสูจน์ได้จริงๆ ว่าผมบนเขากับผมบนรถเป็นเส้นเดียวกันที่ถูกสับ ถ้ามีตรงนี้ ผมว่าชัยพลรอดยาก หรือไปหาผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากเมืองนอก ที่สามารถจะทำให้ศาลเชื่อได้ว่าซินโคตอนใช้ตรวจสอบได้ ตามที่หนุ่มกรรชัยได้มีการตัดกระดาษอธิบายให้ฟังในข่าวเที่ยงวันหนึ่ง ไม่ใช่จะมานั่งฟาด เรื่องพญานาค เรื่องเทปูนพื้นศาลา เรื่องกลุ่มขายเครื่องประดับ มีใครบงการ จับได้ว่าชัยพลได้แอบพาทนายขึ้นเขา สามารถจับ GPS ในวันนั้นได้ มันไม่เกี่ยวกับคดีเลยสักนิด ที่จะมาเอาผิดชัยพลได้ ต่อให้พยานแวดล้อม กรณีเหล่านั้นจะยืนยันยังไงก็เอาผิดชัยพลไม่ได้ เราไม่สามารถเอาผิดว่าใครเอาเด็กไปทิ้งให้ตาย เพียงเพราะเห็นเขาอยู่ในสวนยาง หัดใช้สมองกันบ้าง ออกมาฟาด เคลียร์ใจ ปิดท้ายด้วยการฝากช่องด้วยนะ จะบ้าตาย จุดไคลแม็กมีอยู่แค่นี้ คงดิ้นได้อีกไม่เผาแล้วครับท่านพี่ ผิดแล้วยอมรับผิด ยังจะน่าให้อภัย แต่ดูเหมือนหล่อนจะไม่สำนึก ภาวนาให้โควิดหมดไปจากประเทศ ไวๆ คดีที่มีอยู่จะได้เดินไวตาม แล้วก็ไปให้สุด ทนายสมเกียรติได้มีการตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า มันบอกเพนเอาอยู่ เอาอะไรวะ เอากับใคร บ้า